สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับฝนซ่าฟอร์ดโปรแรงนะคะ ฝนจะพาลูกค้ามาชมเจ้ารถยนต์ Ford Ranger XL Passport คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นกระบะแคบยกสูง ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ ตัวนี้ปรับขึ้นจากเดิม 3,000 บาทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะคะว่าฝนแต่งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้มั่งนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าฝนใส่เป็นชุด F150 Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ กันชนเดิมตัวนี้ฝนเปลี่ยนเป็นชุด F150 Spider นะคะ กระจังหน้าฝนใส่เป็นตัว FORD สีแดงนะคะ หรือลูกค้าอยากได้สีแดงตัดขอบดำสั่งฝนได้นะ ฝนทำให้ได้ค่ะ ด้านบนตัวนี้จะมีไฟ LED 3 จุดนะคะ เป็นสีขาวหรือบางท่านชอบสีส้มอันนี้แจ้งฝนได้เลย ในส่วนของคันนี้นะคะ ฝนแต่งตามความต้องการของลูกค้าเนาะคันนี้ลูกค้าจะไม่ใส่สกู๊ปตรงฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็หรือลูกค้าบางท่านอยากใส่ก็แจ้งฝนได้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างฝนใส่เป็นชุดครอบนะคะ ครอบไฟสีดำด้านนะคะ ลูกค้ามีคำว่า Ranger สีแดงตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนชอบแบบเรียบไม่ต้องการแบบมีหมุดนะคะ ก็สั่งฝนได้เลยนะคะ หมุดตัวนี้เราไม่ได้ยึดเจาะรถนะ เราใช้เป็นยิงกาว 3M นะคะ แล้วก็เป็นหมุดหลอกนะคะในส่วนของตัวล้อนะคะ ฝนเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 16 ให้กับลูกค้าไปนะคะ มาพร้อมกับยางแฮนด์คุกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นไงบ้างคะ ดุดันเนาะเดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนกันค่ะ ด้านบนนะคะ ฝนก็จะส่วนเพิ่มเติมในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ให้ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ทั้งเป็นตัวแคบแล้วก็ตัวประตูทั้ง 4 ด้านเลยเนาะด้านบนสุดเลย ตัวนี้จะไม่มีจากโรงงานนะคะ ฝนเพิ่มเติมให้ก็จะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ลูกค้า ในส่วนของขนาดฟิล์มตัวนี้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือสั่งมาที่ฝนทำให้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็ด้านหน้าเป็น 40 รอบคัน 60 นะคะ ลูกค้าเห็นสังเกตเห็นลายสติกเกอร์ไหมตัวนี้นะคะสำหรับลายแม็กลายสติกเกอร์นะ ฝนมีให้กับลูกค้าเลือกนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนมีลายในใจลายที่ชอบอยู่แล้วก็ส่งเข้ามาให้ฝนทำให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ฝนก็ใส่เป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านให้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของ roll bar Outlander นะคะ ตัวนี้ยึดเจาะกับตัวกระบะแม็กไลเนอร์เลยนะคะ ก็คือใช้งานได้จริงแข็งแรงเลยนะคะ ด้านหลังฝนใส่เป็นชุดครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะลูกค้าแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีในส่วนของกันชนเนาะกันชนเดิมนะคะฝนถอดออกใส่เป็นกันชนเหล็กงานของ Outlander มีห่วงแดงตัวนี้สามารถลากจูงใช้งานได้จริงเลยนะคะ ตรงนี้ครอบเบ้ามือจับฝาท้ายฝนก็ใส่ให้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะว่าข้างในเขาเป็นแบบไหนมั่งนะคะ ค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอตัวนี้จะมาเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้เลยนะคะ ลูกค้าตัวเบาะแคบนะคะ สามารถเปิดได้กว้างเลยนะคะ ลูกค้า เป็นไงบ้างคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อฝนได้เลยนะคะ เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลย แต่ก่อนอื่นฝนขอแนะนำก่อนนะคะว่าชุดแต่งรอบคันแบบนี้ทุก ชุดชิ้นที่ฝนให้นะคะ ฝนฟรีดาวให้เลยนะ ลูกค้าไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยในเรื่องของชุดแต่งนะคะ ก็คือแค่จองเข้ามา 1,000 บาทรับรถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝนขอจบรีวิวแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย